โอ้ my god เครื่องบินใหญ่มาก
สบายดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องตุ๊กเนาะ แล้วตอนนี้น้องตุ๊กเองก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายกำลังจะเดินทางกลับอุดรนะคะ แล้วก็คือ มาเห็นเครื่องบินที่แบบว่าเพิ่นแบบบ่ได้ใช้งานแล้วสินะ เป็นเครื่องบินที่แบบใหญ่ ใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าน้องตุ๊กเองบ่เคยเห็น อ่า เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแล้วก็แบบ ที่แรกเบิ่งไกลๆที่แรกก็นึกว่ามันสิอันน้อยๆแหม เห็นแต่เทิงฟ้าแหมแบบนึกว่าสิอันน้อยๆแต่ว่า พอได้มาเห็นอีหลีแล้วแบบ บักใหญ่ๆใหญ่คักนี่ แค่ให้ว่า สักครั้งหนึ่งของชีวิตน้องตุ๊กจะขึ้นเครื่องบิน แล้วก็จะถ่ายคลิป ให้ได้เบิ่งกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ม่องควันมันออกเนาะเบิ่ง เห็นแต่อยู่ในอัน เห็นแต่อยู่อัน เห็นแต่อยู่เทิงฟ้าเนาะก็นึกว่าสิมันเป็น นึกว่าสิเป็น เป็นอันน้อยๆแบบคืออยู่เทิงฟ้าสินะ พอได้มาเห็นแล้ว เออแบบมันใหญ่แหงแล้วก็ อันนี้เพิ่นน่าจะบ่ได้ขี่มันละ แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาจัดตั้งไว้หม้องนี้เนาะ แล้วก็คนก็มาเบิ่ง คนอื่นก็เห็นอยู่แล้วแหละ มีแต่น้องตุ๊กนี่แหละเนาะแบบบ่เคยเห็นแต่เรามาเห็น ใหญ่ๆแหละ เดี๋ยวน้องตุ๊กสิตรวจสอบเบิ่งให้รายละเอียดให้ดีที่สุด เพราะว่า ได้มาเห็นแล้วก็ต้องเบิ่งให้เต็มที่เนาะ เพราะว่าเห็นแต่อยู่หม้องอื่นสินะแบบเห็นแต่ในท้องฟ้าบ่เห็นแต่ขี่ผ่านสินะแบบบ่เคยเห็นใหญ่ๆอย่างซี้เนาะ ใหญ่ค่ะใหญ่งามทั้งใหญ่แล้วก็อยากขึ้นแฮง อันนี้เพิ่นตั้งโซไว้อยู่ อ่า เพิ่นตั้งไว้อยู่แคมป์ถนนหนทางเลยเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะแบบเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหาร ตามนี่เลย ตามอ้อมห้องของยนต์เลย ยนต์ ยนต์น้องตุ๊กเอิ้นว่ายนต์ยนต์นี่มีหลายคนที่เข้าใจ ที่มีหลายคนที่บ่เข้าใจ ความเป็นจริงแล้วคำว่ายนต์ก็คือเครื่องบินนั่นเอง ไทยจะว่าเครื่องบินเนี่ยบ่แต่ว่าลาวจะว่ายนต์น้องตุ๊กก็จะใช้คำว่ายนต์ เพราะว่าชินกับการเว้าคำว่ายนต์เนาะ มีหลายคนที่บ่เข้าใจเลยภาษาลาวนี้ เดี๋ยวเลาะถ่ายรอบๆเบิ่งเนาะ สิเบิ่งให้เต็มที่เลยมื้อนี้ ปีนมันใหญ่ๆ ยามันทับหัว อ่า ใหญ่ๆแหละ บ่ฮู้บ่ฮู้สิเว้าหยังเลยเนาะเวลาได้เห็นละ อยากเห็นข้างในมันเนาะว่าจะเป็นแนวใด อู้บอกอะไรไหม เพิ่นปลุกกับเอ้ยเพิ่น เพิ่นตั้งเพิ่นตั้งเฮือนกับเครื่องยนต์เลยบ่เครื่องยนต์ ตั้งเครื่องยนต์เลย อันนี้ก็กลายเป็นที่ห่มเย็นของการจอดรถเลยเนาะเป็นที่กะเป็นหม้องจอดรถเลย นี่มองแค่รถอยู่ฝั่งนี้อันนี้ก็มองจอดคือกัน โอ้ อยากเห็นที่นั่งมันเนาะว่าจะเป็นยังไงอยู่เห็น เครื่องอีหยังมันคือสิแบบว่าคนขนาดจีแหงเลยอะ เห็นเครื่องบินแล้วอยากขึ้น เห็นเครื่องบินแล้วอยากขึ้นอยากขึ้นแหละอยากพาพ่ออยากพาแม่มาขึ้นเนาะ แต่ก็ถือว่าแหละขี่เครื่องบินไปใส่มาใส่มาก็สิสะดวกสบายแล้วก็ว่องไวแม่นบ่เนาะ แม่นละมันก็สิว่องไวแต่ว่าค่าค่าขี่มันก็สิแพงอีก แต่ถ้าขี่รถไฟนี่มันก็จะบ่แพงเนาะขี่รถไฟ แต่ก็บ่เคยขี่รถไฟไทยคือกันเนาะเคยครั้งแรกที่ขึ้นรถไฟกะ อยู่ประเทศลาวกะที่รถไฟลาวจีนฮะเนาะ นั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแต่ว่าบ่เคยขึ้นจากเทื่อ เดี๋ยวมื้อหน้าที่ลองบ่บ่สิลองแหละคือมื้อหน้าที่ลองเอ้ยมื้อหน้าที่ขี่รถไฟอยู่ไทยเบิ่งเนาะว่าจะเป็นแนวใดแล้วก็มีโอกาสมีเงินหลายๆเก็บเงินหลายๆก่อนเนาะที่ขึ้นเครื่องบินจักเทื่อเด้อครั้งหนึ่งของชีวิตเนาะก็ขอครั้งหนึ่งของชีวิตให้ได้ขึ้น น้องตุ๊กสิลองขี่รถอ้อมเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะแล้วก็สิไปเบิ่งอ่า ทางเอ้ยเส้นเอ้ย ทางเครื่องบินสินะเดี๋ยวสิลองไปเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไร ว้าว โอ้ มาเบิ่ง มาเบิ่งทางของเครื่องบิน สนามบิน อุ้ยเครื่อง อันนี้น่าจะน่าจะขึ้นอยู่มั้ง น่าจะโอ้บ่ได้ขึ้นละ ว้าว เพิ่นโอ้มีสองคันพุ่นน่ะ มีสองคันพุ่นน่ะ คันสีฟ้านี่ คันสีฟ้ากับคันสีม่วง อ่า เป็นมองจอดรถเลย คันนี้ปีกใหญ่ๆเนาะปีกยาวขนาดเลย คุณ โอ้ โอ้ my god มันใหญ่มากใหญ่มากๆเลยค่ะ ว้าวโอ้อยากขึ้นไปเนาะข้างในจะเป็นอะไร อันนี้หัวมันสิปอแบบเหมือนแมงปอเลยนะคะ อันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะมากเลยแต่จะส่งให้พ่ออีแม่เบิ่งอันนี้น่าจะเป็นทางขึ้น ทางขึ้นขึ้นรถไฟ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่ะ ไม่รู้มีร้านมีห้างขายของอย่างต่างๆเนาะ โอ้อันนี้เป็นอีกลำเนาะ อันนี้แม่น อยู่จังหวัดหนองคายด้วยค่ะ
น้องตุ๊กชอบเครื่องบินมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะน้องตุ๊กดูเครื่องบิน ตัวลำนี้นะคะ ประมาณห้าหกรอบเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชม ดูไปดูมานี่แบบมันไม่เบื่อเลยอยากขึ้นตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกเครื่องกันต่อค่ะ สรุปแล้วมีแค่สองเครื่องนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องใหญ่ค่ะ จะเป็นเครื่องตัวแรกที่น้องตุ๊กถ่ายนะคะ ว้าวมันเป็นลำใหญ่มากๆนะคะ มีปีกมีอะไร ที่แรกก็ดูในแต่ทีวีแล้วก็เห็น อยู่ในข้างบนฟ้านะคะ เห็นมันลำเล็กๆนะคะเท่าขี้ตาเท่าขี้มือนะคะ แต่พอแบบมาเห็นจริงๆแล้วโอ้โห น้องตุ๊กได้เสี้ยวนิดหนึ่งของมันก็ไม่ได้เลยค่ะมันลำใหญ่มากๆนะคะ เห็นแล้วก็ต้องอึ้งทึ่งเลยทีเดียว สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะคะ แต่ใครที่เคยเห็นไปแล้วก็ถือว่าโชคดีน้องตุ๊กเองก็อยากขึ้นนะคะ สักวันหนึ่งก็ต้องจะขึ้นให้ได้ค่ะ เวลาที่ไปไหนมาไหนก็ถ้าขึ้นเครื่องบินก็จะ รวดเร็วมากๆค่ะ แต่ว่า ถ้าหากว่า
ขอบคุณมากค่ะประเทศไทยเป็นบุญตามากค่ะที่น้องตุ๊กได้เห็น <laughs> เห็นแล้วก็แบบเอออยากขึ้นไปขี่เนาะแต่ว่าก็มีความรู้สึกเก่งๆยานๆอยู่เวลามาเข้าใกล้ทีนะยานแบบมันตกใส่หัวเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กซี่เดินทางกลับไปอ่า อุดรเนาะแล้วก็สิไปหาแวะกินข้าวอยากกินข้าวแห้งเพราะตอนนี้ก็คือสิบโมงอะยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะเดี๋ยวสิไปหาอหย่างกินแล้วก็ สิลายนต์ไปก่อนเนาะยนต์หรือว่าเครื่องบินนั่นแหละ สิลาเครื่องบินไปก่อนเนาะดีใจแฮงได้เห็นเนาะจักมื้อเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยเนาะเดี๋ยวออกเดินทางก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าแดดมันแห้งๆแบบ แดดมันแจ่มตามากค่ะวันนี้ ดีใจแฮงได้เห็นยนต์ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
โอเคเนาะคลิปนี้เปลี่ยนก็มาไปกินข้าวแล้วก็มาถึงตัวเมืองอุดรแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ ดีใจมากค่ะวันนี้ได้เห็นเครื่องบินแล้วพึงพอใจมากค่ะ